ย้อนฟังแอฟทักษอรพูดถึงปมผู้หญิงมีตำหนิหลังมีดราม่าคบนนกุล ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายๆคนฮือฮาเมื่อนนกุลชานนท์ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้กำลังจีบแอฟทักษอรและเป็นคนเดียวที่คุยด้วย อีกทั้งยังบอกว่าถ้าเลื่อนสถานะเป็นแฟนเมื่อไหร่ ก็จะติดจรวดคำว่าภรรยาเลย แต่งานนี้ก็มีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยและยังเข้ามาต่อว่าในความรักของคู่นี้กันจำนวนมาก จนกลายเป็นดราม่าขึ้นมา ในขณะเดียวกันใน Twitter ก็มีการแชร์บทสัมภาษณ์เก่าของแอฟ ที่เคยเปิดใจผ่านรายการ The Standard Pop แม้ว่าจะเคยแต่งงานและหย่าแต่ก็ต้องมีคนที่ยอมรับ โดยในบางช่วงบางตอนแอฟได้กล่าวว่า แก่แล้วนะ หย่ามาแล้วด้วยนะ มีลูกติดแล้วด้วยนะ สี่สิบแล้วนะ คืออยากจะบอกว่าเชื่อไหม มีคนที่เขายอมรับและให้คุณค่ากับเราในก้อนนี้ ใช่ อายุเรา สี่สิบ เราผ่านการแต่งงานมาแล้ว เราผ่านการหย่ามาแล้ว เรามีลูกติดมาแล้ว แต่ไอ้ก้อนๆนี้ เราให้คุณค่ากับมันนะ คนทั่วไปอาจพูดว่ามีตำหนิ แต่ตำหนิทั้งหมดนี้เขายอมรับมันได้และชื่นชมมัน มันมีจริงๆค่ะ เราไม่ได้แชร์หรือว่าอยากพูดเราเป็นยังไง แต่ตรงนี้มันอาจเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ กับผู้หญิงที่โตมาถึงจุดนี้ และทุกอย่างไม่ได้ราบรื่น แต่สุดท้ายมันมีคนนั้นจริงๆ หรือหลายคนด้วยซ้ำที่เขาชื่นชม เห็นคุณค่า และพร้อมยอมรับว่าอยากจะอยู่กับเรา